สวัสดีครับผมจากกูเกษตรของมนพี่น้องครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาเว้ากันนะครับผมสำหรับ การเฮ็ดมันสำปะหลังให้ประสบผลสำเร็จนะครับผม คือคลิปนี้เป็นคลิปการพูดกันซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะการพูดจากันเว้าอะ เบิ่งเบิ่งทำนองในความเป็นไปได้นะครับผมเบิ่งทำนองในความเป็นไปได้นะครับผมถ้าพี่น้อง มีอิหยังก็แนะนำนะครับผมแนะนำคอมเมนต์สอบถาม หรือว่าอยากสอบถามก็ มาเว้าพูดจากันอยู่ในคลิปนี้กันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งว่า ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมที่สิเฮ็ดให้ประสบผลสำเร็จ มันสิเป็นจั่งใดเนาะครับ ครับสำหรับ การปลูกระบบของผมเนาะส่วนมากผมสิเฮ็ดระบบลดต้นทุนนะครับผมลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเนี่ยมัน มันก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นไปได้บ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ก็ ผมในในความที่ผมเคยผมเฮ็ดมาแล้วก็ผมก็ ผมสิคิดแล้วก็ศึกษามาเรื่อยๆตามของคนนั้นคนนี้หรือตามความเป็นจริงของจริงอีหลีที่ผมเคยเฮ็ดมาเนาะ ผมก็สิเฮ็ดประมาณ แบบว่าสำหรับของผมนะครับ อันนี้คือบ่ต้องบ่ต้องบ่ได้พูดถึงเรื่องของระบบลดต้นทุนเนาะ สิ่งแรกเลยนะครับผม คือ ระบบ เออสิ่งแรกคือคือการปลูก นะครับผมปลูกในระยะนะครับผมการปลูกของระยะนะครับผม ตอนนี้นะครับผม ผมก็ ระยะร่องเนี่ยประมาณเมตรหนึ่ง ถึงเมตรสิบเนาะ เมตรหนึ่งถึงเมตรสิบประมาณนี้ นะครับผม อันนี้สำหรับของผมเนาะเมตรหนึ่งถึงเมตรสิบแล้วก็ระยะต้นนี่แปดสิบเซน ถึงหนึ่งเมตรผมของอันนี้ของผมประมาณนี้ ถ้าแปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนี่ผมว่าโอกาสในความที่สิมีผลผลิตที่ดีนี่เป็นไปได้สูงนะครับผม นะครับผม เป็นหยังเนาะเป็นหยังคือยังว่ามีความเป็นไปได้สูงสำหรับหนึ่งเมตรแปลงนี้ผมปลูกอยู่ที่แปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรเลย บางหม่องก็สิมีเมตรหนึ่งบางหม่องก็สิมีเก้าสิบเซนบางหม่องก็สิแปดสิบเซน อยู่ในระยะประมาณนี้เบิ่งพี่น้อง นะครับผมเบิ่ง นี่คือระยะที่ผมปลูกนะครับผมนี่นี่คือต้นต้นต้นหนึ่ง มาตรงนี้ เนี่ยพี่น้องระยะเนี่ย นี่ช่วงอันนี้ปลายมือผมนะครับผมปลายมือผมอันนี้ต้นอยู่ตรงนี้นี่ถึงหัวไหล่ผมเลยถึงหัวไหล่ฝั่งซ้ายอันนี้ปลายมือฝั่งขวา ก็สิได้ถ้าวัดแล้วประมาณเมตรหนึ่งเลยนี่เนี่ยครับต้นเนี่ยประมาณเมตรหนึ่งแล้วระยะเนี่ย ซ้ำๆกันเกือบหมดเลย เพราะว่าผมเป็นคนปลูกเองนะครับผมเป็นคนปลูกเองผมกำหนดเองเลย ผมอยากได้แบบนี้นะครับผมนี่แหละที่ผมต้องการมาโดนแล้ว นะผมเพราะว่าถ้าเขาจ้าง จ้างแรงงานมาบางคนก็ เนาะบางคนก็คือบ่คือกันบางคนก็เสียบทันบ่ทันหรือว่าช้าหรือหรือบางคนก็เสียบเร็วประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับผมผมก็ ประมาณนี้ล่ะอันนี้คือผมปลูกเองแล้วขั้นตอนแรก ความเป็นไปได้ นะครับผมแล้วที่นี่ อันนี้เพิ่งเป็นประมาณเมตรกว่าๆเลยเนี่ยต้นเนี่ย ต้นนี้มาเนี่ยพี่น้องเบิ่ง เกือบเมตรกว่าๆเลยเพราะว่ามันไกลไล่ผมเนี่ยถ้าผมเอามือไปอยู่นี่แล้วผมมาเทียบกับเนี่ยอยู่ไกลไล่ผมอีก งนเนี่ย อันนี้ คือระยะแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือระยะแล้วแล้วที่นี่เป็นหยังครับ เปียงระยะห่างแล้วมันมันสิได้หรือมันสิได้หัวหลายหรือจั่งซี้พี่น้องลองมาพิจารณาเบิ่งกับผมไปพร้อมกัน ว่า ปลูกระยะเนี่ย สมมุติว่าเนี่ยเอาต้นอยู่นี่ พี่น้องคิดว่าถ้าแม่นลำต้นมันสำปะหลังที่เขาสมบูรณ์เนี่ย เขาสิอวบใหญ่ขึ้นสูงแม่นบ่แล้วระยะอวบใหญ่สูงแล้วระยะหัวเขาสิประมาณใดพี่น้องว่า ผมว่ามันน่า สิได้ประมาณสองคืบเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งอันนี้คืบหนึ่ง มานี่สองคืบสองคืบอยู่ตรงกลางพอดีเลย เนี่ยกลางเขาพอดี พี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็มานี่เงานี่มานี่หนึ่ง สอง เป๊ะ ถ้าพี่น้องอยากได้ระระยะหัวแบบนี้ ฮากเขาเนี่ยเขาสิมาหากินได้นะ เพราะว่าบ่มีอิหยังมามาเบียดกันเขาก็สิมาต่อมาต่อมาต่อเรื่อยๆอันนี้ก็สิมาต่อมาต่อมาต่อเรื่อยๆแล้วใบเขาบ่มีการชนกันบ่มีการงำกันเนี่ย บ่มีงำกันเขาก็สิขึ้นสูงไปเรื่อยฮากก็สิเดินไปเรื่อยๆ ประมาณนี้เนาะหลักการมันก็ ผมคิดว่าน่าสิประมาณนี้ล่ะเท่าที่ผมได้ศึกษาตาม วิชาการหรืออิหยังนำนำช่อง YouTube นำอิหยังของเพิ่นมาเนี่ย ผมก็คิดว่า ประมาณนี้เนาะเพราะบ่มีการงำกัน ต้นก็สิสูงขึ้นไปปุ๊บพอต้นสูงระบบฮากก็ต้องเดินตามแล้วต้องยาวไปหากินไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ก็สิยาวมานี่ระยะหัวมันสิพอดีเลย เนี่ยพี่น้องเขาก็สิลงไปจั่งซี้ พอพอที่นี่อยู่เฮาก็เขาก็สิบวมใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้คือระยะแม่นบ่พี่น้องพอได้แล้วทีนี้ พอถ้าเราปลูกห่างเนี่ยปลูกระยะระยะนี้เนี่ย ระบบช่องไฟช่องลม ผ่านได้ดี อากาศถ่ายเทดี มันก็สิมีความ มันคือจั่งว่าจั่งใดล่ะมันสิมีความให้เว้ารวมๆกันเลยก็คือว่ามันมีความสมบูรณ์กว่า สมมุติว่าถ้ามันทึบเกินไปมันก็มีความอับแม่นบ่พี่น้อง มีความอับ ถ้าแม่นให้เปรียบเทียบกับ ให้ให้ผมเว้าเปรียบเทียบเนาะกับไฟน่ะ ไฟน่ะสมมุติว่าพี่น้องไปจุดอยู่ในที่อับมันสิติดบ่พี่น้องมันก็บ่ติด แต่ถ้าเรามีอากาศถ่ายเทมีอิหยังเนี่ยไฟก็สิลุกแม่นบ่พี่น้องประมาณนั้นแม่นบ่ ก็อันนี้คือกัน คือเขาต้องมีความสมดุลของธรรมชาติก็คือมีลมมีแดด มีความแห้งมีอิหยังซี้ต่างๆมันก็สิสมบูรณ์ทุกอย่างก็สิ ไปได้ไปด้วยกันได้ ถ้ามีความสมบูรณ์ทุกอย่างก็ไปด้วยกันได้ แล้วทีนี้ มันสิไปได้สุดขนาดใด ถ้ามันมันได้สมบูรณ์ไปแล้วเนี่ยมันสิไปได้สุดขนาดใดพี่น้องเคยเห็น มันสำปะหลังที่ต้นใหญ่หัวใหญ่ ถ้าเขาไปได้เขาก็ไปได้สุดประมาณนั้นล่ะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะเขาก็สิหัวใหญ่ถ้าเขาไปได้ถ้าเขาบ่มาเจอชะงักด้วยหญ้าด้วย ชะงักด้วยถูกยาล้นถูกอิหยังถูกที่ผมเคยบอกเนี่ยว่าถ้าบ่มีอาการชะงักเนี่ย อิหยังมาชะงักเขาเนี่ยเขาสิไปต่อๆเรื่อยๆเนี่ย เขาสิมีประสิทธิภาพที่ดีหัวที่ดีใหญ่ใหญ่ แม่นบ่พี่น้องผมเคยเว้าตลอดเลยถ้าบ่มีมาอิหยังมาชะงักเขาได้ เขาสิเดินไปเลยตั้งอายุหนึ่งถึงสามเดือนเขาสิไปเลย ถ้าบ่มีในสามเดือนนั้นบ่มีอิหยังมาชะงักเขา ตอนนี้อายุหนึ่งเดือนแล้วเขายังบ่มีอิหยังมาชะงักถือว่าโอเคแล้ว ถ้าแม่นผมปล่อยถ้าผมเอาหญ้าลงไปอีกบ่มีหญ้าขึ้นมาเลยเนี่ย โอเคจบพี่น้องผมสิเฮ็ดจบเลยรอแค่อายุเดือนครบเดือนเท่านั้น ได้เห็นหัวกันไปเรื่อยๆเพราะว่าผมสิออกมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันไปเรื่อยๆอยู่แล้ว ก็อันนี้เนาะคลิปความเป็นไปได้นี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง มันบ่ได้ยากเด้ แต่ว่ามันก็บ่ได้ <laughs> แต่ว่ามันก็บ่ได้ง่ายแม่นบ่ เนี่ยหลักการมันมีแค่นี้ล่ะ มันบ่มีพี่น้องอย่าว่าผมเด้อผมเว้าว่าหลักการหลักการน่ะคือมันบ่มีสูตรตายตัวหรอกแต่ว่าความเป็นไปได้มันมีประมาณนี้ล่ะ คือถ้าเราเฮ็ดได้แบบนี้อะปลูกในระยะได้ ปลูกในระยะได้ แล้วก็ เอาหญ้าหนึ่งถึงสามเดือนเอาหญ้าเอาอิหยังเนี่ยเอามีปุ๋ยให้กินน้อยๆเนี่ยเรื่อยๆมันบ่มีชะงักหนึ่งถึงสามเดือนผมตอบโจทย์ได้เลย สำหรับแปลงนี้ผมเว้าซื่อ เนี่ย ถ้าโครงสร้างมันมาแบบนี้แบบนี้แล้วเนี่ยบ่ได้ชะงักอิหยังแล้วเนี่ยเราระยะแบบนี้พี่น้องเหงาหนึ่งบ่ต่ำกว่า เจ็ดแปด โลแท้ผมเว้าซื่อเนี่ยต้นอวบๆใหญ่ๆมาแล้วเนี่ยหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเนี่ยต้นอวบใหญ่ขนาดนี้นะใบใหญ่เปจังซี้พี่น้องก้านก็ใหญ่เนี่ย ผม อายุหกเดือนก็หกโลพี่น้องเดือนละโลผมตีให้เลยเพราะว่าผมเคยเฮ็ดมาแล้วเดือนละโล ผมเคยเฮ็ดมันสำปะหลังที่ได้ เดือนละโลน่ะหกเดือนได้หกโลผมเอาก็มาชั่งเบิ่งพร้อม ตาชั่งมาชั่งเบิ่งพร้อมว่าโอเคต้น ต้นลักษณะนี้อายุส่ำนี้ ได้หกเดือนน่ะนี่ละผมเฮ็ดประมาณนี้ล่ะเนี่ยพี่น้องแบบนี้เลย นะครับเฮ็ดได้ แล้วก็ระยะเนี่ยเห็นบ่มันกำลังยืดขึ้นเนี่ยพี่น้องเนี่ยกำลังยืดกำลังใหญ่ขึ้น ได้แท้แน่นอน เดือนละโลได้ ครับผม ผมว่าได้แล้วที่นี่เนี่ย สมมติว่าเนี่ย ผมเฮ็ด ต้นละห้าโล แล้วแถวหนึ่งมีร้อยต้น แถวละห้าร้อยโลพี่น้อง แถวละห้าร้อยโล แล้วที่นี่ไร่หนึ่งมีสิบแถวเนี่ยไร่หนึ่งเนี่ยมันมีสิบแถวเนี่ยพี่น้องเนี่ยไร่หนึ่งเนี่ย มีสิบแถวเนี่ย สมมุติว่าแถวละร้อยต้นต้นละห้าโล ได้ห้าร้อยแถวละห้าร้อยโลสอง มีสิบแถวไร่หนึ่งมีสิบแถว ก็จะเป็นห้าตัน ห้าตันต่อไร่ ห้าตันต่อไร่ แปลงนี้ห้าไร่มีห้าสิบแถว อันนี้มันมีเกินห้าสิบแถวอยู่แล้ว ผมเบิ่งแล้วมีห้ามีเกินห้าสิบแถว เนี่ย พี่น้องคิดเบิ่ง พี่น้องว่าสิได้บ่เอาแถวต้นละห้ากิโล แถวละห้าร้อยโล ไร่หนึ่งมีสิบแถว ได้ห้าตันต่อไร่ ได้ห้าพันกิโลต่อไร่ ผมว่าได้สำหรับโครงสร้างมาแบบนี้แล้วบ่น่ามีอิหยังมาชะงักมันได้แล้วล่ะ ถ้าแม่นหญ้าขึ้นมาก็เอาหญ้าง่ายๆก็ผมผมก็ได้เฮ็ดวิธีการเอาหญ้าแล้วเอาหญ้าง่ายๆนะครับผมเนาะพี่น้องคิดว่าได้บ่ประสิทธิภาพอันนี้มาเว้ากันเด้นี่อันนี้มาเว้ากันก่อน <laughs> มาเว้ากันก่อน <laughs> ยังบ่ได้การันตีเนาะคิดว่าน่าสิได้นะครับผมเนาะคิดว่าอันนี้คือความคิดว่าความเป็นไปได้ก่อน คือคลิปนี้ก็มาเว้ากันคุยกันพิจารณากัน แล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แล้วก็มาเบิ่งว่ามันความเป็นไปได้มันสิเป็นไปได้บ่นะครับผมสำหรับเข้ามาฟังเบิ่งนะครับผมเนาะผมว่า ตอนนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเท่าที่ผมเห็นต้นนะครับผมนะครับผมแถวนึงเนี่ยเป็นร้อยร้อยร้อยต้นละผมได้นับอยู่ แถวนึงร้อยต้นนะครับผมร้อยขึ้นอยู่แล้วนะครับผมก็ต้นละห้ากิโลเนี่ยเฮ็ดได้พี่น้องต้นละห้ากิโลได้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าฤดูฝนพี่น้องบ่ต้องย้านแล้ว ถึงว่ามันจิธรรมชาตินั่นน่ะมันเข้ามาลึกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยฤดูฝนแล้วฝนทิ้งช่วงก็อย่างน้อยก็ประมาณเดือนหนึ่งแต่ว่าเดือนหนึ่งมันสู้สู้ได้แล้วเนี่ย มันสำปะหลังใหญ่มาแบบนี้แล้วสู้ได้แปลงนี้ผมรับรองได้เลยไร่ละห้าตันผมเฮ็ดได้แท้แน่นอน การันตีนะครับผม <laughs> อันนี้ผมการันตีการันตีไปก่อน <laughs> โม้ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมผมว่าได้ถ้าโครงสร้างมาแบบนี้เดี๋ยวผมมาให้ปุ๋ยระบบลดต้นทุนของผมพร้อม เดี๋ยวสิได้เห็นพร้อมๆกันเลย ถึงว่าสิได้ห้าตันต่อไร่บ่แล้วก็ถึงเบิ่งระบบลดต้นทุนว่ามันสิได้มันสิได้ผลดีบ่เนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ มาเบิ่งนำกันมาคุยกันนะครับผม มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าครับไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ มีหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผม คลิปนี้จากกูเกษตรฮอร์โมนสวัสดีครับผม